แนวข้อสอบเตรียมสอบข้าราชการท้องถิ่นชุดที่ 7 นะครับ ข้อ 1 พระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2496 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่เท่าใด ตอบนะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พศ 2496 ข้อ 2 พระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2496 บังคับใช้เมื่อใด ตอบนะครับ บังคับใช้เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2496 ข้อ 3 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2496 คือใคร ตอบนะครับ จอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ข้อ 4 พระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2496 แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดในปัจจุบันถึงฉบับใดและปีพศใด ตอบนะครับ เป็นฉบับที่ 13 บังคับใช้ในวันที่ 13 พฤศจิกายน พศ 2552 ข้อ 5 ฐานะของท้องถิ่นใดเป็นเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครแล้ว ห้ามมิให้ใช้กฎหมายใดในส่วนที่บัญญัติถึงการแต่งตั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และสารวัตรกำนัน ในท้องถิ่นนั้น และให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งและหน้าที่เฉพาะในเขตท้องถิ่นนั้น เฉลยนะครับ กฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องถิ่น ข้อ 6 เมื่อมีการจัดตั้งเทศบาลตามพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายว่าด้วยสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ให้เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นภายในกี่วัน ตอบนะครับ ภายใน 45 วัน นับแต่วันที่ได้จัดตั้งเป็นเทศบาล ข้อ 7 ในระหว่างไม่มีนายกเทศมนตรี ให้ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่จัดตั้งเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่ปลัดเทศบาล และให้ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเท่าที่จำเป็นจนถึง ตอบนะครับ จนถึงประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ข้อ 8 เทศบาลตำบลได้แก่ท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกฎหมายใด ตอบนะครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทย ข้อ 9 เทศบาลเมืองได้แก่ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้ง หรือท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่เท่าใด ตอบนะครับ ศาลากลางจังหวัด หรือมีท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎร 10,000 คนขึ้นไป ข้อ 10 เทศบาลนครได้แก่ท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่เท่าใด ตอบนะครับ 50,000 คนขึ้นไป ข้อ 11 การเปลี่ยนชื่อเทศบาลหรือเขตเทศบาลให้กระทำโดยกฎหมายใด ตอบนะครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทย ข้อ 12 เทศบาลประกอบด้วย ตอบนะครับ ประกอบด้วยสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ข้อ 13 สมาชิกสภาเทศบาลมาจาก ตอบนะครับ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ข้อ 14 สภาเทศบาลตำบลประกอบด้วยสมาชิกจำนวนกี่คน ตอบนะครับจำนวน 12 คน ข้อ 15 สภาเทศบาลเมืองประกอบด้วยสมาชิกจำนวนกี่คน ตอบนะครับจำนวน 18 คน ข้อ 12 สภาเทศบาลนครประกอบด้วยสมาชิกจำนวนกี่คน ตอบนะครับจำนวน 24 คน ข้อ 17 สมาชิกสภาเทศบาลอยู่ในตำแหน่งคราวละกี่ปี ตอบนะครับ อยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง ข้อ 18 สมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลสิ้นสุดลงเมื่อลาออก การลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อใคร ตอบนะครับ ยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อ 19 สมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลสิ้นสุดลง เมื่อสมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลขาดประชุมกี่ครั้งติดต่อกัน ตอบนะครับ 3 ครั้งติดต่อกัน โดยไม่มีเหตุอันสมควร ข้อ 20 สภาเทศบาลมีประธานสภาคนหนึ่ง และรองประธานสภาจำนวนเท่าใด ตอบนะครับ รองประธานสภาคนหนึ่ง